นับถูกพี่ พี่อาร์ตใส่ 3,000 หรือ 300 พี่100ใช่ไหมโอเคพี่ตอนนี้เท่ากับนำอยู่ที่ 1,500 พี่ชายจ๋าที่พี่นาทีลุยได้เลยพี่ชาย 1,500 1,600 พี่สุเมธี 2,500 พี่แมนมาแล้ว 2,500 ที่พี่แมน พี่ขอ 3,000 ได้ไหมรายการเนี้ย รายการนี้ขอสัก 3,000 ได้ไหมพี่ชายจ๋าผมได้ไหมเนี่ยได้อะไรอะพี่ทักแล้วครับ ขอบพระคุณมากครับพี่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่โยนได้เลยนะครับพี่ชายจ๋าตอนนี้นำอยู่ที่ 2,500 พี่นาทีใส่ผมว่า 3,000 ได้ไหมเพราะรายการนี้มันเกิน 3,000 อยู่แล้วพี่ จบที่ 3,000 ก็คุ้มพี่ชายจ๋านำอยู่ที่ 2,500 โอ้โหพี่ชายรายการนี้ 3,000 พี่นาทีขอบพระคุณครับ เลข code number เอาเลขสวยๆไปเลยพี่ รายการนี้เลขอะไรพี่เสียเก่งสวัสดีครับ1รายการนี้สร้าง899เหรียญไม่3หลักก็2หลักพี่1 9 4ครับพี่เลข code number 194พี่ชายจ๋า นำอยู่ที่ 3,000 พี่มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ ลุยได้เลยพี่ชายจ๋ารายการนี้นะวะลายเสือจำนวนการจัดสร้างแค่899องค์พี่ลุยได้เลยพี่ชายจ๋าผมนับ3ให้พี่ 3,000 รายการนี้ นับ3ไปแล้ว สวยเหมือนกันนะพี่ชายจ๋ารายการนี้ได้ไปยินดีด้วยนะครับพี่มีใครให้มากกว่า 3,000 ไหมครับพี่โอ้โหอย่าบอกนะจบ 3,000 จริงๆอะ โอ้โหเป็นเรื่องเลยพี่นับ2ครับพี่ นับ2ครับพี่ไม่ใส่ไม่ว่าจบกันแบบรวดเร็วทันใจพี่ชายจ๋ารายการนี้ พี่นาทีอย่าเพิ่งนับหนึ่งให้ผมสิเฮ้ยเหมือนพี่นาทีรีบเลย 3,000 ผมนับ2ไปแล้วบิดละ100นี่คือเนื้อนวะลายเสือจำนวนการจัดสร้าง899องค์เท่านั้นไม่ได้มีทุกลัง นับ1ครับพี่ โอ้โหพี่ โมโหไม่มีใครใส่พี่นับดีเลย3 2 1ถ้าไม่มีใครให้มากกว่า 3,000 รายการนี้แล้วยินดีด้วยนะครับพี่ชายจ๋า ถ้าไม่มีแล้ว จบการประมง ไปพี่ 3,100 มาแล้วพี่ ลุยได้เลยนะครับพี่ชายจ๋า ยินดีด้วยครับพี่ เจ้าบอย3,300พี่นาทีโยนเรียบร้อยขอบพระคุณมากครับพี่ชายที่เมตตา รายการนี้ขอบพระคุณมากครับพี่ ใครได้ไป
350
3,500แป๊บนึงนะพี่ แป๊บนึงนะแอดมิน อ๋อโอเคพี่เขามีตั้งแต่ 3,300 แล้ว พี่สมทวยคงควรคอยสวัสดีครับ พี่ชายจ๋า 3,500 แคปหน้าจอดัน9ให้ผมหน่อยพี่ แคปหน้าจอดัน9ให้มีคุณหน่อยพี่ชายจ๋า 3,500 นะครับ นั่นไงพี่นาทีเห็นยัง ของพี่อยู่ข้างล่างคำว่ารับเห็นปะ นะ โอเคนะชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะพี่นะ เอาไปพี่แคปหน้าจอดัน9ให้ผมหน่อยพี่ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับพี่ชายจ๋าพี่คนนั้นอยู่ไหมพี่ 3,500 อยู่ไหมครับพี่ พี่ได้ครับพี่ได้ครับเนี่ยพี่ได้พี่ได้พี่ได้ 3,500 พี่แคปหน้าจอดัน9ให้มีคุณหน่อยพี่ แคปหน้าจอดัน9ให้ผมหน่อยขอบพระคุณมากครับพี่ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์บ้านเขียวต่อไปก็จะเป็น